สวัสดีครับนักเรียนเอาละครับในวันนี้นะครับครูก็จะมาสอนตัวอย่างนะครับของการคิดค่าเฉลี่ยแบบถ่วงน้ําหนักนะครับที่เราได้เรียนไปเมื่อครั้งที่แล้วนะครับอ่ะก่อนอื่นนะครับครูขอทบทวนสักนิดนึงนะครับว่าค่าเฉลี่ยแบบถ่วงน้ําหนักเนี่ยก็คือการหาค่าเฉลี่ยแบบหนึ่งนะครับโดยที่เรามองว่าข้อมูลแต่ละตัวมีความสําคัญไม่เท่ากันนะครับซึ่งความสําคัญในที่นี้ก็คือน้ําหนัก ของข้อมูลนั่นเองนะครับเรามองว่าน้ําหนักของข้อมูลแต่ละตัวเนี่ยไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นจากสูตรค่าเฉลี่ยแบบถ่วงน้ําหนักนะครับที่เราเรียนไปแล้วก็คือ x bar เท่ากับอะไรเอ่ยเท่ากับ w 1 x 1บวก w 2 x 2นะครับบวกไปเรื่อยๆจนถึง w n x n นะครับแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยส่วนด้วย w 1บวก w 2บวกไปเรื่อยๆจนถึง wn หรือว่าผลรวมของน้ำหนักทั้งหมดนั่นเองนะครับถ้าเราจะเขียนมันในรูปของเครื่องหมายซิกมานะครับมันก็จะเป็นซิกมานะครับ wi xi i เท่ากับ1ถึง n นะครับส่วนด้วยซิกมา wi i เท่ากับ1ถึง n นะครับเอาละนี่ก็คือสูตรนะครับการหาค่าเฉลี่ยแบบถ่วงน้ำหนักเนาะ ทีนี้เรามาดูที่ตัวอย่างของเรานะครับตัวอย่างนี้นะครับแสดงผลการสอบของนักเรียนคนหนึ่งนะครับมีสวิชานะก็คือวิชาคณิตฟิสิกส์เคมีแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับโดยที่คณิตศาสตร์เนี่ยนะครับได้60คะแนนน้ำหนักที่ให้ในวิชาคณิตศาสตร์คือ4ี่ฟิสิกส์ห้าสิบห้าน้ำหนักที่ให้คือ3มเคมี64น,น้ำหนักที่ให้ก็คือ3มภาษาอังกฤษนะครับเจดสน้ำหนักที่ให้ก็คือ เพราะฉะนั้นถ้าเรามาพิจารณาจากตัวสูตรตัวสูตรจะมีสองสองสัญลักษณ์ใช่ไหมสองตัวแปรก็คือ w กับ x นะครับจากตารางนี้เจ้าตัวคอลัมน์นะครับที่เป็นคะแนนตัวนี้เนาะก็คือข้อมูลใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือ x นั่นเองนะครับ xi เป็นคอลัมน์ xi เพรันตัวนี้ก็คือ x ตัวที่1 x ตัวที่2 x ตัวที่3แล้วก็ x ตัวที่4เนาะ ทีนี้มาดูน้ำหนักนะครับน้ำหนักก็คือตัวอะไรครับนักเรียนตัว W นะครับที่อยู่ในสูตรนั่นเอง W I นะในคอลัมน์นี้ก็คือ W I นั่นเองนะเพระาะนิาสตร์4ตัวนี้ก็คือ W 1นะครับฟิสิกส์นะครับก็คือ W 2เคมี Me คือ W 3นะครับหนึ่งนะครับก็คือ W 4โอเคจากสูตรท่านเรียนสังเกตนะเราจะต้องเอา ตัว w1 กับ x1 มาคูณกันใช่ไหม w2 x2 มาคูณกัน wn xn จนถึง wn xn มาคูณกันแล้วเราก็จะบวกทั้งหมดถูกไหมครับเพราะฉะนั้นจากตารางข้อมูลเราเป็นตารางแบบนี้นะถ้าข้อมูลเราเป็นตารางแบบนี้ครูแนะนำว่าให้เราเนี่ยนะครับเพิ่มคอลัมน์ขึ้นมานะครับเพิ่มคอลัมน์ขึ้นมาอีกหนึ่งคอลัมน์คอลัมน์ก็คือหลักตรงนี้เนานะเพิ่มตารางขึ้นมาหนึ่งช่องนะครับให้เป็นช่อง x i คูณกับ w i ครับก็คือนำแต่ละช่องเนี่ยเอาตัวนี้มาคูณกันเอาตัวนี้มาคูณกันนะครับเอาตัวนี้มาคูณกันเอาตัวนี้มาคูณกันแล้วดูซิว่าได้ผลคูณเป็นเท่าไหร่ถ้าเราค่อยบวกกันทั้งหมดนะครับเอาละมาดูที่ตัวแรกนะ w i x i ตัวนี้นะครับก็จะได้หกสิบคูณ4ี่นะเป็นสอง้อสี่สิบนะครับตัวที่สองนะครับเป็น x 2คูณ w 2เนาะ w สองคูณ x 2ก็จะได้เป็น 165นะครับ w 3 x 3ก็จะได้เป็น192นะครับ w 4 x 4ก็จะเป็น70นะครับจากนั้นเราก็จะเอาตัวเนี้ยทั้งหมดเนี่ยเอามาบวกกันนะครับเพื่ออะไรเพื่อเอาไปแทนที่ตรงนี้นั่นเองโอเคนะนะครับพรานครูก็จะหาผลรวมนะครับหาผลรวมหรือว่าหาซิกมานะครับก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ0บวก จะเป็น0ย์บวก5บวก2บวก0ก็จะกลายเป็น7ใช่ไหมนะครับต่อมานะครับ4บวก6เป็น10เป็น19เป็น17 19บเวกกับ7เป็น26นะใส่6ทด2เอาไว้นะครับ2บวก1เป็น3าบวก1เป็น5ทดกับอีก2เป็นเท่าไหร่อ่ะทดกับอีก2เป็น7ใช่ไหม เดี๋ยวนะคูบวกผิดไหมเอาใหม่สองบวกหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสี่ทดกันอีกสองเป็นหกเออคูบวกผิดนะครับอีกหกเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือ sigma w i x i ได้ตัวนี้แล้วนะครับแต่จากสูตรเรายังมีอะไรอีกครับ sigma w i ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะเอาคอลัมน์นี้ทั้งคอลัมน์มาบวกกันนะครับก็จะเป็นอะไรเอ่ยก็จะเป็น4บวก3บวก3บวก1ก็จะกลายเป็น11นั่นเองนะครับโอเค ทีนี้เราได้แล้วนะเราก็เอามาแทนในสูตรนะครับนั่นคก็ขิดเส้นหนึ่งจาก x-bar ดับถ่วงน้ำหนักนะครับมี w นะ x-bar ดับถ่วงน้ำหนักเท่ากับซิกมา w i x i ส่วนด้วยซิกมา w i เอาละตัวซิกมา w i x i ก็จะนำตัวไหนครับ 6 6 7มาแทนนะก็จะเป็น6 6 7ส่วนด้วยซิกมา W ซึ่งก็คือ11นะครับหารด้วย11เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ออกมาก็จะเป็นเท่าไหร่นะกดเครื่องคิดเลขได้นะครับตัวนี้ไม่เป็นไรอาจจะเป็น6นะครับ10เท่าไหร่เอ่ย60.6นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า X-bar บา์แบบถ่วงน้ำหนักเท่ากับ60.6นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างข้อที่1นะโอเคนะครับทีนี้เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับเป็นตัวอย่างข้อที่2นะครับตัวอย่างข้อที่2บอกว่าปอนเนี่ยซื้อเงาะมา5 kg, กิโลกร,รมัมกิโลกร,รัมละ15บาทมังคุด6กกิโลกรัมกิโลกรัมละ20บาทนะครับส้ม9กกิโลกรัมกิโลกรัมละ25บาบาทอยากทราบว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยครับปอนเนี่ยซื้อผลไม้มากิโลกร,รัมละกี่บาท ตัวอย่างที่2เนี่ยไม่เหมือนกับตัวอย่างแรกใช่ไหมเพราะว่าตัวอย่างที่2เป็นข้อความไม่ได้เขียนเป็นตารางนะครับแต่นักเรียนจะสังเกตว่าผลไม้แต่ละลชนิดเนี่ยซื้อมาเนี่ยแต่ราคาต่อกิโลกรัมเนี่ยไม่เท่ากันใช่ไหมครับถ้า,าราคาต่อกิโลกร,รัมไม่เท่ากันนั่นหมายความว่าเรามองว่าผลไม้แต่ละชนิดเนี่ยมีน้ําหนักต่อกิโลเนี่ยมีค่ามีความสําคัญต่อกิโลไม่เท่าเนาะเพราะจากโจทย์นะครับเงาะ นะครับ5กิโลกร,รัมตัวนี้เป็นข้อมูลเพราะฉะนั้นครูก็จะให้มันเป็น x 1นะครับราคากิโลกร,รัมละเท่าไหร่ครับราคากิโลกรัมละเอ๊ะเอาใหม่นะครับไม่ใช่แล้วอันนี้ข้อนี้ค่อนข้างจะชัดเจนนะตัวข้อมูลของเราเนี่ยคือคือตัวราคาถูกไหมก็คือ15เนี่ยนะครับแต่ว่าน้ำหนักที่ซื้อไม่เท่านะครับ น้ำหนักที่ซื้อไม่เท่าเพราะน้ำหนักของเราเนี่ยก็จะเป็น w 1นะครับมังคุดนะ6กิโลกร,รมัมกิโลกรัมละ20เพราะฉะนั้น20ก็จะเป็น x 2น้ำหนักก็จะเป็น w 2นะครับส้ม9กกิโลกรมัมกิโลกรัมละ25านะครับน้ำหนักก็จะเป็น w 3ก็คือ9เนาะ x 3ก็คือก็คือ25นะครับทีนี้ถ้าเราต้องการจะหาโจทย์ต้องการจะหาอะไรนะค่าเฉลี่ยใช่ไหม โจทย์ต้องการจะหาค่าเฉลี่ยนะครับว่าซื้อผลไม้มากิโลกรัมละกี่บาทเราต้องใช้ค่าเฉลี่ยแบบถ่วงน้ําหนักถูกไหมครับจากสูตร x bar แบบถ่วงน้าหนักเท่ากับ sigma wixi นะครับส่วนด้วย sigma w i นะอย่าลืมนะเจ้าตัว sigma wixi ตัวนี้นะครับเราต้องเอาน้ําหนักไปคูณกับตัว W ไปคูณกับ x แต่ละตัวก่อนนะครับเพราะฉะนั้นตัวแรกคู่แรกของครูก็จะเป็นอะไรครับ w 1ใช่ไหม w 1นะครับ w 1 x 1บวก w 2 x 2บวก w 3 x 3นะครับส่วนด้วยผลรวมของ w ก็คือ w 1บวก w 2บวก w 3นะครับเอาแทนค่า w 1ทุกตัวลงไป นะครับแทนค่าตัวแปรทุกตัวลงไปเลยก็จะได้5คูณกับ x 1ก็คือ15บวก w 2คือ6คูณกับ x 2ก็คือ20บนะบวกกับ w 3คือ9นะครับบวกกับ x 3คือ25สเนาะส่วนด้วย w 1 5บวก w 2 6นะครับบวก w 3คือ9ผลลัพธ์ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับนักเรียน 15บคูณหเป็นเท่าไหร่สิบคูณหเป็น75ใช่ไหมเจ็ดสบวกกับ6กคูณยีคือ120บวกกับ9ก้าคูณห้าเกทด4 225นะครับแล้วเราก็จะหารด้วย20นะครับออกมาเป็น420ส่วนด้วย20ครูเอาศนตัด0เอา2 1 2 2 2 4 2 1อ่ะเพราะฉะนั้นได้คำตอบแล้วว่า x บา์แบบถ่วงน้ำหนักเนี่ยเท่ากับ21เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือโดยเฉลี่ยแล้วนะครับปอนซื้อผลไม้มากิโลกรัมละ21บาทนั่นเองครับนักเรียนและนี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ2ตัวอย่างในการหาค่าเฉลี่ยแบบถ่วงน้ำหนักถ้านักเรียนไม่เข้าใจนะครับครูอยากให้นักเรียนย้อนกลับไปดูวิดีโอนะครับย้อนวิดีโอกลับไปดูตัวอย่างที่1และตัวอย่างที่2องแต่หลายครั้งได้เลยนะสำหรับ